สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดเอ็มก็อยู่ที่พัทยาแล้วนะคะ อยู่ที่หน้าร้าน ALaCampagne นะคะ วันนี้แอดเอ็มจะพาไปร้านชานะคะ ร้านชาร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้แวะมาพัทยาก็ตามมาได้นะคะทุกคนค่ะไปเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ค่ะ วันนี้มากับพี่สาวนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขามีอะไรขายเนี่ย อ๋อ เป็นเครื่องเขียนนะคะ เครื่องเขียนสำหรับเด็กนะคะ มี กระบองเพชรนะคะ กระบองเพชรด้วย โอเค เราไปร้านไหนเอ่ย อ๋อ ไปร้านนู้นเหรอ โอเค
Tea Factory
ค่ะ Tea Factor นะคะ Factory Tea Factory ร้านนี้นะคะเคยเห็นใน
Factory
TikTok นะคะเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เนี่ยเป็นร้านได้รับการันตีมีรางวัลด้วยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวตามพี่สาวเข้าไปค่ะ สองท่านค่ะ เดี๋ยวเรานั่งตรงไหนดี ค่ะ เดี๋ยวเราแวะดูเค้ก มีมากระรองด้วยนะคะ อันนี้ของโปรดแอดเลยนะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวเมนูที่โต๊ะเลยก็ได้ค่ะ โอเค อันนี้ก็แคนเบอรี่เนาะ เดี๋ยวแอดเอ็มจะสั่งแคนเบอรี่กับ tea นะคะ tea time แล้วก็ มากระลองด้วย อันนี้ก็เป็น healthy drink นะคะ ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลย โอเค เดี๋ยวเราดู พี่สาวแอดเอ็มไปนั่งตรงไหนเอ่ย โอเค ได้ค่ะพี่ เอาตรงนี้แหละ เอาตรงริมนี้ดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้กันนะคะ เนี่ยนะคะ กระเป๋าแอดเอ็มถือมา มี FC ถามว่าอยากได้ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
450
450ไม่แพงเลยนะ เนี่ยค่ะ ใช่ น่ารักค่ะ มีเสื้อเป็นเซตด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดเอ็มจะทิ้งไลน์ ID ไว้ให้เนาะ เนี่ยนะคะ ข้างในเนี่ยก็มีใส่ได้เยอะแยะเลย มีทั้งสมุดนะคะ iPad กระเป๋าตังค์นะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ power bank นะคะ ใส่ได้หลายอย่างเลย พี่เราสั่งอะไรกินดี
นี่ได้เมนูแล้วเนี่ย
อืม
กำลังมองไอ้เนี่ยafternoon tea set
อืม
ซึ่งดูอลังการสวยงาม
ใช่อยากกินนะเนี่ยเซตหนึ่งเท่าไหร่990ใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ
990 สำหรับสองหรือสามคนนี่ได้นะ
อ่าฮะ
แล้วก็แต่ว่ามันต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งวัน
อ๋อเหรอสั่งเลยไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ ใช่เราไม่รู้ เรียกพนักงานมาแล้วเขาก็เลยบอกว่าต้องหนึ่งวันล่วงหน้าเราเลยจ่อยเลย
อ๋อต้องสั่งหนึ่งวันล่วงหน้า
ใช่ก็
อืม
ต้องเอาเบอร์โทรเข้าไปด้วยนะ
อืมโอเค
ที่จริง search ในGoogle ก็ได้แล้วก็โทรมา
อ่าฮะ โอเค
ที่จริงอันนี้น่าลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสั่งไอ้เค้กด้านหน้าก็ได้เนาะ
ใช่ใช่แต่เค้กเขาอร่อยนะ
อืม ว้าว
คือมัทฉะ
ได้อะไรมา
hot matcha tea
hot matcha tea ว้าวเขียวมากเลย
เขียวมากเลยแล้วก็ special cup เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมกันนะ
ครับแบบใหญ่มากอะ ร้อนไหม
ใช้ได้
แล้วอันนี้คือ
ปากเขียวไหมเนี่ย
อ๋อน้ำร้อน
อืม
นี่คือน้ำร้อน
มามา
อ้าวเดี๋ยวโปรโมทอันนี้หน่อยเร็วกระเป๋า
อ๋อกระเป๋าอันนี้ Love Tote นะคะ
อ่า Love Tote ก็คือกระเป๋าผ้า
Love Tote ใช่กระเป๋าผ้า canvas
ใช่ ไซส์มินิมินินะคะ
ไซส์ practical มากใส่ได้ทุกอย่าง
ใช่ iPad ก็ใส่ได้
ใส่ใส่ได้ iPad ใส่ได้ทุกอย่างนี่ iPad อย่างนี้ใส่สบายเลยนะ
อืมใช่หลายอย่างเลย
โอเค ประมาณนี้แล้วก็มี กระเป๋าเครื่องสำอาง มีอันนี้
อ๋อกระเป๋าแว่น
อ๋อมันมีคู่กับไอ้โน้ตบุ๊กด้วยอ่ะ
แล้วโน้ตบุ๊กราคาเท่าไหร่
อันนี้90 บาทนะ
90 บาท
แล้วข้างในมันจะเป็นผีเสื้อ
อ๋อ
ผีเสื้อน่ารัก
อือฮึ
ผีเสื้อ11ตัว
อ๋อ
มันมีความหมายนะ11
11ตัวหมายถึง
manifestation นั่นหมายความว่า อยากได้อะไร wish
อ๋อก็คืออธิษฐาน
wish อะไร มันจะทำให้
ให้เขียนลงในนี้
เลข11มันเป็นเลข
แสดงว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเป็นสมุดโน้ตที่แบบว่าเราสามารถขอพร
ใช่ใช่ประมาณนั้นมันเป็น blessing
อ๋อจริงๆเนี่ย เรื่องกฎแรงดึงดูดหรืออะไรเนี่ยเขาก็ใช้
ประมาณ ใช่เลข 11
ใช้เทคนิคประมาณนี้เนาะ
ค่ะแล้วทีนี้
อืม เหมือนเราเขียนอธิษฐาน
ผีเสื้อ
เขียนทุกวันทุกวันมันจะแบบว่าสามารถดึงพลังจิตเราจะดึงสิ่งนั้นเข้าหาตัวเรา
ก็คล้ายๆว่าเราตั้งจิต
อืม
ใช่ไหมเราอยากได้แล้วเราก็แบบว่า
มีหน้าล่ะหนูได้เยอะอะ
อะไรนะ
เออปีนี้หนูเขียนมาตั้ง 10 ข้อ้
โอ
เออของใหญ่ๆของใหญ่ๆเข้ามาหลายหลายอันแล้วนะ
โอ้สุดยอด อืม
อืม
ก็การ
เดี๋ยวกำลังจะมีเข้ามาอีกเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่า Keep writing, keep writing your dream.
ไม่เขียนแล้วภายในปีนี้ว่าอยากได้อะไรบ้างอันตอนนี้มาหลายอย่างแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องที่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เรื่องที่อยู่อาศัย
โอ้ดีสุดยอด
อืม ใช่เดี๋ยวจะได้อีก
เพราะทุกคนมีพลังค่ะ เพราะทุกคนมีพลังในการตั้งจิต
อืม
อยากได้อะไรเงี้ยเขาเรียก creation
อืม อืม อืม
You create your life,
อืม
you create your dream,
อืม
dream it and then create it,
อืม
manifest it, make it come true.
อื ม
ก
อืม็
powerful method อย่างหนึ่งคือการเขียน
อืม อืม
แล้วสมุดโน้ตตัวเนี้ยมันช่วย
อืม
enhance ในเรื่องพลังงาน
อืม
โดยมีแบบเลข11 11เข้ามา แล้วก็ love love เป็น powerful energy นะคะ คือหมายความว่าเรา
ค่ะ
manifest ด้วยความรัก
อืม
เรามันเป็น motivation เป็น inspiration ที่ดีทุกคนทำเพื่อคนอื่น หรือทำเพื่อตัวเองมันมาจากความรักหมดถูกปะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นฐานพลังที่แรงมาก
อือฮึ
ก็เลย
ก็คือพูดง่ายๆถ้าแบบพูดภาษาบ้านๆก็คือคิดดีพูดดีทำดีอะไรประมาณนี้แล้วสิ่งดีๆมันจะตอบแทน ให้กับตัวเรา
ก็ใช่ค่ะ แต่ว่ามันความรักมันผสมความรัก
อืม
คิดดีทำดี มันเป็น มันด้านบวกอะเนาะ
อือฮึ
ด้านบวก โอเค ก็เรามีหัวใจค่ะ หัวใจมันเต็มไปด้วยความรัก
อือฮึใช่
<laughs> มันก็แผ่ไปได้หมด แผ่ไปในเรื่องความสำเร็จใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
แผ่ไปเรื่อง ความร่ำรวย แผ่ไปเรื่องชีวิตที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
แต่สมุดเล่มนี้จะ popular มากคนก็จะชอบพกเพราะมันพกง่าย
อือฮึ
แล้วก็เขียนง่ายแล้วก็เบาอย่างเงี้ย
อือฮึ
ใส่ ใส่กระเป๋าอันใหญ่ก็ได้ อันเล็กก็ได้
อือฮึดีค่ะ
เพราะอย่างอันเล็กก็ใส่ได้อย่างเงี้ย
อือฮึ
เนาะ
ใช่ไซส์กำลังดีเลย
แล้ว love love เข้ากัน
โอเคเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะโอเคก็เมื่อกี้ได้ฟังพี่สาวพูดก็ได้พลังบวกนี่แหละอยู่ใกล้กับคนคิดบวกก็เลยทำให้เราเป็นคนคิดบวกด้วยเดี๋ยวแอดเอ็มจะให้ดูวันนี้แอดเอ็มสั่งอะไรแอดเอ็มวันนี้สั่งเนี่ย
โอเค
signature ของเขาเลยนะคะเป็นมัทฉะ rose latte นะคะจะแบ่งออกเป็น3ชั้นมีสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีขาวนี่มีดอกกุหลาบด้วยนะคะ rose มัทฉะลาเต้นะคะแล้วก็พี่สาวเขาก็สั่ง นี่สโคนมาให้นะคะ
มีรสอะไรบ้างเนี่ย
เขาบอกว่าอย่ากินเยอะให้กินแค่นี้พอเราอยากได้เป็นแบบ <laughs> เป็นเถา เอ้ย
มีแครนเบอรี่
มีแคนเบอรี่แล้วก็อะไรคะเนี่ย
กับ raisin
raisin ก็กินคนละชิ้นพอบอกกินแค่นี้พอ
แบ่งคนครึ่งครึ่งจะได้ทั้งสองรส
อ่า นะคะ แต่ปกติในแอดเอ็มจะกิน4ชิ้น
อ๋อเหรอ
แต่วันนี้เขาให้อนุญาตให้กินแค่ชิ้นเดียวนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีไปต่ออีกห้ามกินเยอะนะคะ
ไม่ใช่ เขาเรียก suggestion
สักนิด โอเคค่ะ ก็ถ้าใครมาพัทยาก็อย่าลืมนะคะ แวะมาที่ร้านThe Factory เนาะเนี่ย Tea Factory นะคะเนี่ย
Tea Factory
ดูตามนี้เลยนะคะเนี่ย Tea Factory นะคะ
โอเค
ร้านก็ร่มรื่นเนี่ย บรรยากาศดีดี เนี่ยแพนให้ FC ดูรอบๆเลยค่ะ นี่นะคะ เขียวไปหมดเลย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่ใช่สิสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ อีกที่หนึ่งบาย